ไม่ต้องหาทีเด็ดครับเพราะทีเด็ดอยู่ที่เสาตุงตะข่ายแล้วผมก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลวันนี้ผมเราไปกันที่อียิปต์ลีกกันเลยดีกว่าผมก็ต้องบอกว่าเอลอิสไมลี่ผมจะเปิดบ้านต้อนรับกำยายังเซรามิก้าผมโอ้โหต้องบอกว่าจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงสำหรับคู่นี้ผม5นัดล่าสุดที่เจอกันมาผมเซรามิก้าเขาได้เก็บชัยชนะไป3ครั้งแพ้1เสมอ1ครับผมก็ต้องบอกว่าผลงานเขาค่อนข้างดีกว่าครับผมสำหรับเอลอิสไมลี่นะผมเขาได้เก็บชัยชนะไปแค่ครั้งเดียวเสมอ2แพ้2ผลงานเขาก็ ค่อนข้าง drop นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู5นัดในทุกรายการของเอลอิสไมลี่กันหน่อยดีกว่าครับผมก็ต้องบอกว่าผลงานล่าสุดในทุกรายการของเอลอิสไมลี่ครับผมเขาได้เก็บชัยชนะไปแค่ครั้งเดียวกันทีเดียวครับผมแพ้2เสมอ2ครับผมก็ต้องบอกว่าฝีมือของเขาค่อนข้าง drop เลยทีเดียวครับผม เดี๋ยวเรามาดูทีมผู้มาเยือนอย่างเซรามิก้ากันหน่อยดีกว่าผม5นัดในทุกรายการที่เขาเล่นมาผมก็ต้องบอกว่าเขาก็ได้เก็บชัยชนะไป2ครั้งแพ้2เสมอ1ก็ต้องบอกว่าผลงานของเขาก็ค่อนข้างดูดีกว่านะผม สำหรับค่ำคืนนี้ครับผมมองภาพโดยรวมนะผมเชื่อว่าเซรามิก้าผมเอาไหวแน่นอนนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ให้มองไปยังทีมผู้มาเยือนอย่างเซรามิก้าเอาไหวแน่นอนนะผมพี่ๆท่านไหนนะครับอยากได้บอลสดบอลตัวเน้นบอลตัวละครบอล VIP ฟุตบอลลับมีมากมายให้เลือกแล้วผมปัดขวาเจอกันหน้าโปรไฟล์ผมหรือ @se12 ย้ำอีกทีผม @se12 แล้วเจอกันครับผม